รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้มาที่กระทรวงการคลังนะคะ กระทรวงการคลังก็ได้เผยความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชนของกระทรวงการคลังที่ได้ร่วมกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะก็มีธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ที่ผ่านมาสินเชื่อต่างๆ ซึ่งผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 2566 จนถึง 29 สิงหาคม 2567 มีประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบได้รับการอนุมัติให้ความช่วยเหลือทางการเงินไปแล้วกว่า 17,000 รายค่ะ ยอดอนุมัติรวมทั้งสิ้น 812 ล้านบาทนะคะ ส่วนการออกใบอนุญาตให้ประกอบธุรกิจสินเชื่อ Pico Finance ณ สิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีนิติบุคคลได้รับอนุญาตให้เปิดดำเนินการแล้ว 1,142 รายใน 75 จังหวัดค่ะ และมีการอนุมัติสินเชื่อ Pico Finance ให้กับประชาชนรายย่อยทั้งสิ้น 4,446,350 บัญชี รวมเป็นเงินกว่า 43,212 ล้านบาทค่ะ